โฮมหรือเปล่านะคะ
ครับผมก็มาต่อนะครับ
ตุ๊กตาผมยาว
ผมเพราะว่าที่เมื่อกี้
พี่โฮมเหรอ อันนี้เบอร์ของน้องโฮม
อ่าหลุดนะฮะไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ
แต่ไม่
พี่โฮมใส่ดูลูก
ครับผมน้องแก้วอ่าโฮโฮมใส่ได้ไหม
ผมมาหลับตาดูแต่มันจับแบบ
มันหลับตาได้นะทำแบบนี้
ได้ไหมได้ไหม
มันหลับตานี่
อีกฝั่งอีกฝั่ง
พี่นิวยัน
อ่าโฮมได้
พี่นิวยันอะมันนอนมันนอนมันหลับตา
อะไรนะ
อ่ารัดนะครับ
เวลามันนอน
รัดนะครับโอ้ยไม่เป็นไรรัดไม่ได้ไม่เป็นไร
ใส่ไม่ได้
ไม่เป็นไรเผื่อให้น้อง
ถ้าตั้งแบบนี้เวลาแก้นอนมัน
อ่า
โตเนาะ
ก็จะหลับตา
อ่า
ใส่ได้
เจียว
อ๋อ
อ๋อนอนแล้วก็จะหลับตา
จ้าวเจียวจ้าวเลยนะคะ
อ่านี่ฮะ
ขาดได้เหรอ
อ่าได้
อันนี้คือ อ่า ชอบไหมแก้วชอบไหมแก้ว
ชอบไหมลูก
แต่มันมีนี่แหละ
อ่า อ๋อ เป็นตุ๊กตา เป็นตุ๊กตามันมี
อย่าเปิดดักน้อง
อ่าอย่าเปิดดากน้องนะ เออ นะ เป็นตุ๊กตานะครับ
อุ้มเอาอุ้มเอาอุ้มเอาลูกอุ้มเอา
สวยไหมอ่ะ
อืม
เนี่ยเนี่ย
ครับ
มีถักเปียด้วย
อืมเออดีใจกับน้องไหม
มันสามารถกินน้ำได้
หอมแก้มน้องหน่อย
เหรอ
เออ
มันอ้วกได้ด้วย
หอมแก้มน้องหน่อย
เหรอ
ฮะ
เนี่ย
แก้ว
อ๋อ มีนี่เนี่ยด้วย
มันกินน้ำได้
เอามากินน้ำได้เอาอันนี้หอมแก้มด้วย มีหอมแก้มตุ๊กตา
มามาเราจะมาแกะกล่องนี้
อ่า นี่คือกล่องแรกนะ
อันนี้นี่คือนิวอยากรู้มากๆเลยนะนี่
นะคะ ใช่
มันคืออะไรนะ เพราะว่า
พี่ตาเหมือน
มันโผล่
เพราะว่าเขาอยากเปิดตั้งเขาอยากเปิดตั้งแต่เมื่อคืนนะ
หอน
แต่ไม่เปิดนะ
โอ้
ขอบคุณค่ะยัง
บอก เพราะว่าได้มาตั้งแต่เมื่อ
อืม
ไม่เห็น
วานใช่ไหม
ใช
มันโผล่
่
อ่ะยกมือไหว้เลย
เขียว
อันที่สองนะครับ อันที่สองจะเป็นอะไรนะครับ
อุ้ยกระดิ่ง
อันนี้ละลายแล้วนี่
กระดิ่ง
อืมโฮมโฮมมาดูมาดูด้วยว่าอาจจะเป็นของโฮมก็ได้นะครับ
อุ้ยเป็นห่อสีฟ้าเขียวเขียวๆ
อืม เป็นห่อสีเขียวๆนะครับ ไม่รู้อะไร
มันโผล่
โอ้ดีใจใหญ่เลยนะฝั่งโน้นฮะดีใจฝั่ง
มันโผล่ก็คือพวกพี่แอบแกะแล้ว
อ๋อมี
มีไอศครีมกับปลา
พี่ปานเอาอ่าพี่ปานสาวปานเอาไอศครีมมาเฮ้ยคือ
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
คือ
ทำให้ดูเร็วๆ
อุ้ย
คืออะไรหุยหุยคือ
เฮ้ยพลอยก็ลุ้นด้วย
ที่เอ๊ะคืออะไรอ่ะ
อุ้ย
โอ้
เฮ้ย
มุ้งหรือเปล่า
ที่นอนมุ้ง
มุ้ง
เออ ที่นอนมุ้ง
อ๋อมุ้งแบบนี้นี่มุ้งแบบก้ลาง
มุ้งแบบนี ใช่
อ่า มุ้ง
มุ้ง
มุ้งใครมุ้งนิว
รู้ราวมาก
เออมุ้งนิวมุ้งนิว
มุ้งแบบหรูหรา
คุณแม่ คุณแม่แอบลุ้นดีใจอยู่ข้างหลัง
อุ้ยดูสีเขียวอ่ะ
อ่านะครับ
มีวิธีประกอบ
แม่ติ่ง
อ่
ด้วย
นะคะลุ้นอยู่ด้านหลัง
า
แต่เราจะประกอบเป็นไหม
มันยาก
เป็นเป็นเป็นมันมีวิธีมันอยู่นะฮะ
เป็นเป็นดูตามรูปอะไร
เป็นมุ้งสีเขียวนะครับ
นี่ไง
เขียวอยู่
สีเขียวข้างในเป็นลายสีชมพู
สีเขียวน่ารักนะคะ
สีเขียว
อ๋อ เขียวนะครับ ข้างในเป็นสีเขียวนะครับผม
อุ้ยเป็นมุ้งแบบนี้เลยใช่ปะ
เป็นมุ้ง
อ่านะฮะนี่
ประกอบนะคะนี่ไงวิธีประกอบ
นี่พี่อยู่ในแบบนี้
แก้วอร่อยไหม
ใกล้ๆมือน้องพลอยน่ะ
แก้ว
อะไร
พลอยวิธีประกอบ
อร่อยนะครับ ขอบคุณพี่ปานยังครับ
ค่ะ
ขอบคุณพี่ปานยัง
ไม่เรียกป้าไม่เรียกน้านะจะเรียกพี่นะคุณว่า
ครับผม อ่าเนี่ยอร่อยเชียว
เรียกพี่ได้ไหมใช่ไหม
นะอ่ากล่องต่อไป
ก่อนต่อ
อ่า
นี่ของ
ไป
มาดูต่อไปนะคะ
ลุ้นโคมกินกันลูก
ของของคือของใคร เดี๋ยวอ่านชื่อออกชื่อก่อนอ่านชื่อก่อน
โอ้พลอย
ไม่รู้ว่าเป็นของใคร
ตุ๊กตาหนู
คุณสปรีดา สุปรีดา
อ๋อ
สวยมาก
สุปรีดา
อ๋อ พี่สุปีดานะครับผมอ่า
ไหนขอก่อนพี่ดานะ
นะฮะ ก็จะแกะกันนะครับว่า
ต้องลุ้นกันนะ
อ่า เป็นอะไรข้างในนะครับ
หำ
อืมว่าเป็นว่าเป็นอะไร
อุ้ย
อย่าพูดอย่างนั้น
อ่า พูดไม่เพราะพูดไม่เพราะเลยคนนี้นะฮะ อ่า
ในลาน
อ่ามีไอติมมาเขาพี่ปานมาด้วยอ่านะฮะ
กินแล้วมันเดี๋ยวมันจะละลายนะ
เดี๋ยวมันเปื้อน เดี๋ยวมันละลาย เดี๋ยวนั่งนั่ง
แกะหน่อย
แกะข้างนอกก็ได้ลูก
นั่งนั่งไปแกะอยู่ไตเป็นไป
หนูอะไร
ช่างช่างเอสเผือช่างเอสหล่นนะอ่านะฮะฮะ
เปิดประตู
เปิดประตูไหน
เปิดประตูไหนเปิ
ทำไมปิดมัน
กลัวชิคกี้ละลายบอก
ปิดอันนะปิดอันน่ะ
โอ้
โอ้ยมันร้อน ลูกเอ้ยร้อน
กลัวไอติมละลาย
กล้วยไอติมละลายไม่เป็นไรมันร้อนป่าป่าป่าเข้าไปอยู่ข้างใน
น้องแก้วกลัวไอติมละลาย
กล้วยไอติมละลาย โอ้ยแล้วปิดประตู
มันไม่ใช่ปิดตู้เย็นนะลูก
ตู้เย็นเด้อลูกอย่าปิดประตู
นะครับ
มันยิ่งร้อนกว่าเก่าได้ดิ
มันไม่มันไม่
อันนั้นรู้
ครับผม ตอนนี้ก็
อ่าลุ้นก่อนลุ้นก่อน
เฮ้ยเป็นอะไรเป็นอะไรแกะยังไม่ได้เหรอ
น้องนิวปักฝากน้องนิวฝากกระเป๋าใบเล็กๆ ให้น้องนับดาวลูกของกัปตันดัมซิ่งสองใบนะคะ
ครับผมอ่ามีนี่นะมาด้วยนะมี
ดียังอ่านก่อน
นี่นะยังอ่านก่อนดีนะ
มันหกแล้ว
เอ่อมีอ่ามีอะไรนะ มีจดหมายมาด้วยนะครับ จดหมายน้อยนะฮะอ่าครับผมตอนนี้
อ่ะใส่ดิ วางเลย
ต้องเป็นกระเป๋าอะอย่างน้อยเราก็รู้จักแล้วมันเป็นกระเป๋า
อ่าฮะ
ลาย
มันจะใหญ่
มันจะยายมันจะยายอ่ะปาดปาดปาดนี่ปาดนี่นี่
มันจะใหญ่ ใหญ่ๆนะ
ปาดนี่ปาดนี่อ่า
นั่นแหละพี่พลอย
นี่ค่ะ ได้ตุ๊กตาตัวใหม่นะคะวันนี้เนาะ
พี่พลอยก็ลุ้นด้วย
เธออย่าไปทำตามันมันจะพัง
อ่า
แค่เอามานอนมันก็หลับแล้ว
พี่พลอยก็รู้จักความรู้จักความแกงจำปา
เออ เออเด็กๆได้แล้วโอ้ยแกะแกะยากเหมือนกันนะครับน้องนิว ต้องใช้มีดแกะนะ
อันนี้ตัวใหญ่ก็วันนั้นเนาะใช่ไหมน้องแก้ว
ตัวใหญ่ เออมาแล้วได้แล้วเออเป็นนี่เป็นนี่
หันหันไปลุ้นน้องแก้ว
นะครับอันนี้เป็นอะไรเป็นอะไร
แกนี่แกนี่
แทนแทนคือแทนแทนอ่ะอย่าไม่เห็นอย่าไม่เห็น โอ
ไปหนึ่งไปหนึ่งไป้หนึ่งอ่านก่อนอ่านก่อน
อ๋อ นี่ไง คุณแม่
ป้าชื่อแหม่มนะคะ ส่งของจากอุดรธานี หวังว่ากระเป๋าสวยๆเหล่านี้
อืม
คงจะถูกใจน้องนิวและน้องๆทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
อ่าถูกใจไหมคร
ป้าแหัม่ม
บ อ่าป้าแหม่มส่งมาให้นะครับ จากอุดร
อู้สวยมาก
ฝากให้ใคร
นี่คือกระเป๋าอ๋อ
อู้ฝากให้น้องโฮม
เป็นกระเป๋า ฝากในห้องโฮมน้องโฮมก็ได้เฮ
เอ้
ฝากให้
นะคะ
น้องโฮมคนสวย
ป้าแตน
อ่าน้องโฮมได้ทุกคนมี
ก็ได้
ฝากให้ย่าอาชิ
เออ นี่เห็นไหม
โอ้มีหลายคนด้วย
โอ้มีทุกคนด้วยมีทุกคนด้วย
ฝากให้ย่าอันขอฝากให้ย่า
น้องนิว
ขอฝากให้ย่าแม่น้องนิว
อ๋อ
อ๋อ
อีแม่นะครับ อีแม่มาอีแม่มาเอานี่
ของน้องนิว
ของ
อีแม่อันนี้ของน้องนิวนะ ของคุณแม่น้องนิวนะครับอ่า
อันนี้
ของหนูได้หลังวะของหนู
อย่าเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มี
อันนี้ของใคร อุ๊ย มันไม่มีชื่ออะไรเลยเนี่ย
อ๋อ
ของ
ฝากให้
กันหรือเปล่า
กัปตันอันไหนปากกากัปตัน
ใบเล็กสองใบ
ใบเล็กสองใบ แต่ว่า อ๋อ
อ๋อ เป็นกระเป๋าอะไรเนี่ยพ่อ
อ๋อเป็นกระเป๋าอย่างนี้แล้วก็ให้พี่กัปตันอีกสองใบ
ไม่กระเป๋าข้างในนี้หรือเปล่า
อ่ะ อันนี้เป็นอะไร
กระเป๋าเล็กใบเล็กๆไง
นะอ๋อ มีเป้เล็ก ๆ ใช่ไหม เหมือนเป็นเป้เล็ก ๆ นะครับผม อ๋อ จะแกะเรื่อยๆนะฮะ
ลุ้นนะคะครอบครัวนะคะมีเฮนะคะ
เออเห็นไหมนี่ยังไม่ยังไม่หมดนะครับ
อะไรอย่าง
อ่ะสีคุณมาเหรอ
สี่คน
หาสีคุณมาเหรอ
สี่คน
อ่าสีคุณมา
สี่คน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
สี่คน
ดารามา
สีคุณมานะครับ หลานกิฟสีคุณมานะ
กระดารามานะ
อ่ะปะ แกต่อแกต่อแกต่อ
มาค่ะมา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 
เราลุ้นกันต่อ
อืมลุ้นกันต่อ
เอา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 อันไหนให้น้องนับดาวดีพ่ออุ้ยกระเป๋าน่ารัก
เอาเอา
โอ
มาก เด็ก ๆ มันจะแจก้เด็กๆ
นะแจกเด็กๆก่อนนะ น้องพลอยก็ได้นะครับ ผมน้องพลอยก็ได้
ขอบคุณพี่นิว
น้องโฮมก็ได้นะครับกระเป๋าใบเล็กๆนะพี่ปานด้วยพี่ปานด้วย อ่าพี่ปานด้วย
สีส้ม
อ่าแม่พลอยด้วยแม่พลอยด้วย อ่าแม่พลอยด้วย อ่า
ค่ะ
อ่าแม่พลอยด้วยนะครับ ผมได้กันทุกคนนะฮะ
โอ้ได้กระเป๋าเล็กๆ
ฝากละฝากให้น้องลูกสาวอ่านะฮะเราก็
ขอบคุณค่ะ
แบ่งกันนะฮะเออ
อ๋อใบเล็กๆนี่เอาแบบ
นะคะ โอ้
เอาให้เอา
ของขวัญอันนี้น้องนิวนะคะก็
เหลือไว้ให้พี่กัปตันด้วยนะ
ใจดีมากๆนะคะแบ่ง
ให้น้องนับดาว
ให้น้องนับดาวสองอัน
ให้นะคะ
ก็เอาไว้ในเอาไว้ในนี้เลยนะครับ ผมเป็นกระเป๋าเล็ก ๆนะครับ อืมเป็นกระเป๋าเล็กๆอ่าอ่าโอเค กล่องนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวกล่องต่อไปนะครับ อือหือ
กล่องต่อไปนะคะ
อู้หนักนะตัวนี้หนักนะ
หึเป็นอะไรเป็นอะไร
บ่ฮ้อนบ่สุเจ้า
อ๋อขอขอทำคลิปก็ลืมฮ้อนเลยค่ะ
ลืมฮ้อน ลืมร้อน
ลืมฮ้อนเลยค่ะ ขอทำคลิปค่ะ
เพราะจะไม่ให้คลิปลืมร้อน
อ่านะฮะลุ้นต่อไปนะครับว่า ข้างในจะเป็นอะไร
ค่ะลุ้นนะคะ
แก้วแก้วอยู่ไหนแก้ว
อุ๊ยแต่กระเป๋าเมื่อกี้น่ารักมากเลยอะ
แก้วอยู่ไหน
แก้วแก้วมารู้กอง
เฮ้ย
แก้วมาลุ้นกล่องโฮ
อ้วนจังเลย
ฮะ
ขนม
ขนม ขนมอู้
มีอีกด้วย
อะไร มีอีกด้วย นี่คือ
มีชื่อน้องนิวนะคะเป็นอะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยมีหลายกล่องด้วย
เราลุ้นด้วยก่อน
เออมีมีข้างในด้วยอันนี้ไม่ของอะไรของน้องนิว
อันนี้คือขนม
นั่งลง
ขนม
มีแหนมด้วย
ขนม โอ้ ขนมเยอะมาก
โอ
ขน้ม โอ้โหเดี๋ยวแบ่งกันกินที่บ้านนี่แหละครับอ่ะคุณคุณคุณอ่ะไปปลาหมึกไปหนึ่งตัว
เร็ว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 
อ่ะปลาหมึกไปหนึ่งตัวอ่ะปลาหมึกไปหนึ่งตัว
โอ้
อ่า
นะคะ
อ่าเออคุณมาคุณมา
รูปหล่อมานะคะ
อ่า คุณมา
ร้านพี่ใจบุญเนาะ
น้องสายบุญหรือเปล่า
สีคุณนะสีคุณมา อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ดาราน้อยมา
เดี๋ยวตอนนี้ ตอนนี้ของของคุณพี่อะไรไม่รู้ ชื่ออยู่ไหน ขอขอขอดูคุณพี่หน่อยเอาไม่มีชื่อ
มาแกะให้ แกจิ้มก็ยังไม่หมดนี่เอาไปใส่ตู้เย็นไว้
เอาไม่มีชื่อ หึ อันนิว อ๋ออยู่นี่นะครับผม
เอาไปใส่ช่องฟิตไว้
พี่นิวพี่นิวแกะผิดด้าน
อ่าอ๋อคุณพี่สุวรรณีนะครับคุณพี่สุวรรณีนะครับ
เหรอ
ผม
ใส่ช่อง
ที่เก็บได้
นนทบุรีนะครับคุณป้าสุวรรณีนะครับ
บ้าน
ผมโอเคนะครับตอนนี้
พี่นิวแกะได้ตรงเนี้ย
อ่าอยากมาดูกล่องเล็ก ๆคืออะไร
มามา อันนี้คือของนิวนะ
คือของพี่นิว
อ่ากล่องเล็กคืออะไร
คุณ
มา
อ่าของนิวนะน้องอ่าอ่าอ่า
มาหอมน้องเลย
ที่คุณรู้สึกกันที่คุณหรือเปล่า
อ่า สีคุณสีคุณให้ให้ให้ป้าทำงานก่อน
โอ้ยหอมน้องแกงน้อง
อันนี้ของป้านิวอันนี้ป้านิวจะแกะก่อน ป้านิวจะแกะก่อน
คนละสีเลยนะ
เอาไปแล้ว
มามาเดี๋ยวพี่จะแกะก่อนนะคุณ
เออ
โอ้ยอยากได้น้องบอก
อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อะไรเนี่ยคุณเอามาจากไหนเนี่ย
แก้วอยากได้น้องบอก
อืมสีคุณอยากครับกล้องใช่ไหมเนี่ย
น้อง
เอ้ยอยากครับกล้องนะเจ้านี่นะครับผม
อาหารหน้ามาดูหน่อยรูปรอ
นะฮะ อ่าอะไรเหลือกี่กล่องนะเหลืออีก
กล่องเดียว
เหลืออีกกล่องเดียวข้างนั้นอ๋อครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับ ของพี่ของคุณพี่สุวรรณีนะจากนนทบุรีนะครับผม
นี่ไอติมนี่เอาไปให้น้องกิน
เดี๋ยวมาดูกันต่อนะว่าเป็นอะไรนะครับนะฮะอืมก็มีกล่องเล็กด้วยนะของน้องนิวนะ
นี่จำให้น้องกิน
นี่ไงมีรายการด้วย
นี่เอาไม้ออกจับไม้เลยลูก
เครื่องสำอางหรือเปล่าอ่ะเร็ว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 
น่าจะยัง
อาจจะใช่นะพี่นิว
เออเออทึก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 
ให้น้องกินด้วย ให้น้องกินด้วย
ทึกเป็นอะไร
มันคืออะไรอ่ะ
เป็นอะไร
อุ้ยนี่มันคืออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
คืออะไร
เดี๋ยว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 
แม่นี่ดูสิ
กิฟผมไม่ใช่
อะไรอ่ะ
โอ้ดูแว่นตาสังเกตแว่นตา
อ๋อแว่นตา อ๋อ อ่ารู้แล้วแล้วแล้วแว่นตาสีดำให้น้องนิวนะครับ
โอ้แว่นตานะคะ
โอ้โห วินเทจอะไรขนาด
โอ้
อ่า
นั้น
นะฮะ
พี่เนียวลูก
อ่าของพี่นิวของพี่นิว
อันนี้ของพี่นิวคืออะไรล่ะนี่นะที่ใส่เนี่ย
ใช่ หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คือตัวอะไรไม่รู้ ตัว
ของพี่นิว
พี่นิว
อันนี้มันคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ฮะ
อืม เดี๋ยวค่อยๆดูกันไปนะครับ เพราะว่าไอ้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ตุ๊กตาลูกตุ๊กตา
นิวก็จะให้ส่งต่อให้อานะคะ
หนูชื่ออะไรครับ
ครับผม
แว่นตาตัวนี้
ชื่ออะไรครับ
อิงอิงจะได้แว่นตาบ่อิงมานี่มานี่มานี่กำลังแกะอยู่นี่
ไม่ โอ๊ยอายแล้วเป็น
แว่นตาสีดำ
ขออนุญาตลงคลิปในที่นี้ค่ะดี
สีดำสำไหนบ่รู้คือกัน
นะคะ
ก็อิง
วันนี้ได้
มาผมใส่เสื้อม โอ้ยแว่นตาใส่คือบ่ใส่คือบ่
คนหล่อคืออยู่เดียวเลย
คือบ่ใส่คือบ่อ่าใส่คือบ่เออ มาก็ที่ส่งต่อให้คุณอาเลยนี่
ไอ้นี่
อ่ะนี่อ่ะอ่ะอ่ะนี่อาหล่อ
อันนี้
อ่าอาหล่อไหมอาหล่อไหม
กูอยู่ป
นะครับผมอ่ะยิ่ง
อากี่คน
สามารถ
อ่า ได้แว่นตาใหม่แล้วนะครับ อานะครับ เป็นช่างเชื่อมใส่แว่นตาเลยนะครับส
ไปยิงดู
เออคือแกะกล่องนี่คือได้ใช้เลยนะครับ ช่างเชื่อมนะครับ มาทันทีนะฮะอ่าอ่ะเรียบร้อยเหมือนกัน เหมือนกันเหมือนกันตัวนี้แล้วกล่องต่อไปกล่องสุดท้าย
หมดแล้ว
ในข้างโน้น
หมดแล้ว
กล่อง หมดแล้วเหรอ
กล่องนี้ล่ะแกะยังกล่องที่ตั้งอยู่นี่
หมดแล้ว
กล่องนี้แก่แล้ว
แก่แล้ว
โอเคนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะก็ขอบคุณมากนะครับ อ่าได้กันทุกคนอ่าน้องนิวขอบคุณ FC
ต้องขอขอบพระคุณ FC นะคะ กระเป๋าใบเล็กใบน้อยอะไรเราก็จะเอาไปให้น้องๆนะคะก็
ครับ
นิวก็เอาจะเอาหวังใบสองใบอะไรประมาณนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ น้องพลอยไหนน้องพลอยมันใช้ยังไง
ไหนใช้แบบไหน
อ่าใช่ยังไงอ๋อกระเป๋าสะพาย
อ่าอุ้ยพี่ใส่กับใส่โทรศัพท์ก็ได้นะ
กระเป๋าสะพาย อ่าครับ ผมเป็นกระเป๋าสะพายนะฮะ
ใช่ใส่โทรศัพท์ก็ได้นะคะ
สายยาวนะครับผม
เต็นก็ได้น้องพลอยก็ได้นะคะได้กับ
ครับ
ไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะมัน
อ่าครับผม
น้องนิวนะคะ น้องนิวแบบนี้
แก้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 ข่าวคุณ FC หน่อยอันนี้ <laughs> อ่ะโฮมา
ขอบคุณค่ะ
อ่านะครับผมขอบคุณมากนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผม ก็ขอบคุณ FC นะครับที่ส่งของมาให้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผม